นายกิตติพงษ์ กิติคุณ นายอำเภอสัตหีบได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม มีแล้วแบ่งปัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2564 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีนายยศวัฒน์ ภูวรัตน์เลิศคุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว นายชัยวัฒน์ อินอนงค์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเสร่ นายไพโรจน์ มาลากุล ณ อยุธยา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็ก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ และนายพรัตกร ใคร่ครวญ ประธานกลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกล นางยุพินทองทิมรอด หมู่บ้านมิรันดา ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ภายในงานได้มีการร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารน้ำดื่มไข่ไก่ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อนำไปประกอบอาหารเพื่อยังชีพสำหรับสิ่งของที่มอบให้สามารถใช้ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
100 ชุด ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าวในเขตอุดมศักดิ์ ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ได้รับ เทศบาลเขตอุดมศักดิ์จำนวน 100 ชุด ดูเป็นอย่างดีจากคุณยุพินทองพิมพ์รอดผู้มีจิตของคนเล็กคนน้อยมารวมกันเป็นพลังน้ำใจอันยิ่งคมชุมชน และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวต่อไปครับ
ผลต่อ คงไม่มีนะครับได้รับผลกระทบกันทั้งหมดนะครับจะมากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยในวันนี้นะครับถ้าเราจะมุ่งมั่นในแก้ปัญหาไม่ให้มีการแพร่ระบาดป้องกันโรคนะครับที่พี่น้องได้รับผลกระทบนะครับ เรื่องการทำมาหากินเรื่องข้าวปลาอาหารนะครับไปซื้อข้าวซื้อปลาซื้อน้ำนะครับสารอาหารแห้งนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
ภูธรสัตหีบต้นที่สี่ครับคน ผู้ใหญ่บ้าน ครับออกนะครับท่าน นะรับและมีความก็เดี๋ยวภาพถ่ายออกมา นะครับพวกเราก็จะ ท่านตั้งประธานสภา นะครับจะมอบ แก้วนะครับก็ดูแล นะครับ
นะครับที่จัดกิจกรรม